ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะที่คุณผู้ชมนะคะได้ระมัดระวังกันด้วยเวลาที่เราขับรถผ่านทางรถไฟนะคะถ้าเราเห็นเสียงแจ้งเตือนหรือว่าไม้กั้นแล้วก็ต้องหยุดรอให้รถไฟผ่านไปก่อนนั่นเองค่ะพาคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่เรื่องของโครงการคนละครึ่งกันบ้างนะคะหลายท่านเชื่อว่านะคะได้มีโอกาสนะคะในการใช้โครงการคนละครึ่งนะคะในเฟสที่ 5 นี้แล้วนะคะซึ่งคุณอั้นก็มีโอกาสได้ใช้แล้วเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
นะคะก็คือจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งนะคะทางรัฐบาลจ่ายให้เราอีกครึ่งหนึ่งด้วยซึ่งเฟสนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านขายของที่จังหวัดขอนแก่นบอกว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ตอนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถึง 50% เลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าขายดีมากๆเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อของใช้ที่จำเป็นนะคะแล้วก็ทางร้านค้าบอกว่าออกมาเรียกร้องนะให้ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการพิจารณาขยายวงเงินเพิ่มขึ้นอีกหากว่าจะมีโครงการคนละครึ่งในเฟสที่
อืม
6 ค่ะ บรรยากาศการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม ซึ่งขณะนี้ก็ผ่านไปแล้วมากกว่า 1 สัปดาห์ด้วยกันนะคะพบว่าร้านค้าต่างๆที่สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็มีความคึกคักเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะร้านน้ำฝนซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 4 ถนนมิตรภาพ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ ร้านจำหน่ายสินค้ารายใหญ่ในเขตเมืองขอนแก่นก็พบว่ามีลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งในการชำระสินค้านั่นเอง ทางด้านของนางสาวนิภาพันธ์เลื่องลืออายุ 47 ปี เป็นเจ้าของร้านน้ำฝนนะคะบอกว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยมีลูกค้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องเหมือนเช่นทุกเฟสที่ผ่านมาทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นจากเดิมมากกว่าเท่าตัวเลยนะ
ครับ
ขายดีมากๆ แต่ว่าในเฟส 5 เนี่ยพบว่าพฤติกรรมการซื้อสินค้าแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น เช่นข้าวสาร นมกล่องน้ำมันพืช ผงชูรส แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ในขณะที่หลายรอบคือเฟสที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อขนมแล้วก็ของทานเล่นด้วยแต่ตอนนี้อาจจะเป็นเครื่องใช้ที่จำเป็น
อืม ครับ
ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในเฟสนี้รัฐบาลอุดหนุนเงินเพียงแค่ 800 บาท คือเขาบอกว่ายอดเงินมันน้อยไปนะคะซึ่งน้อยกว่าทุกเฟสเลยก็อยากให้รัฐบาลช่วยพิจารณาเพิ่มวงเงินในครั้งต่อๆไปด้วย
ฮะ
เพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่ดีต่อผู้บริโภคแล้วก็ร้านค้านั่นเองค่ะ
ร้านนี้ดีจังเลยอ่ะคุณรันเพราะว่ามันมีสินค้าที่จำเป็นหลายอย่างนะฮะมี่ทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะมีปลากระป๋องมีน้ำมันพืชนะฮะแล้วก็มีแบบว่าอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอ่ะอันนี้พอเดินเข้าไปร้านนี้ก็คือแทบจะจบเลยนะหมายถึงว่าซื้อได้ครบถ้วนเลย
ใช อ้อ จริงค่ะ ชอบมาก จริงค่ะ
อ่ะนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนั่นเองครับ
ค้าแต่พอมีคนละครึ่งเข้ามาก็รู้สึกลูกค้าก็มาเยอะขึ้นแต่ก็บ่นว่าได้น้อยกัน <chuckles>
อืมได้น้อยใช่ไหมแล้วในเรื่องของที่เขากลัวกันน่ะร้านค้าคือทยอยออกอะเพราะว่าภาษีอะ
ค่ะ อืมเขากลัวเรื่องภาษีค่ะ
เออ เราล่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือเราก็เสียปกติอยู่แล้วก็เสียตามยอดที่มันโชว์
อืม
ค่ะก็จะไม่ค่อยกระทบเท่าไรเพราะว่าเราก็จด VAT อยู่แล้วก็จะไม่ค่อยกระทบแต่ว่าพวกที่ไม่เคยจด
อืม
VAT เขาก็จะกลัวนิดหนึ่ง ค่ะ
อืม
เขาก็จะตกใจเนาะ <chuckles> เออค่ะใช่ๆเขาก็ส่วนมากก็ซื้อของใช้ส่วนตัวพวก น้ำยาปรับผ้านุ่มพวกแฟ้บพวกของใช้ที่ประจำวัน
อืม
ค่ะแล้วก็นมลูกอย่างเงี้ย รอบนี้จะซื้อที่จำเป็นจริงๆค่ะอย่างรอบก่อนที่ผ่านๆมาก็คือแบบว่าซื้อพวกขนมขบเคี้ยวซื้อแบบว่าของแบบว่าแบบไม่ค่อยจำเป็นน่ะก็คือแบบพอให้ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้รู้สึกว่าเอาจำเป็นจริงๆเลย
อืม อ๋อ
<chuckles>
เขาบ่นกันไหมว่าได้น้อยได้อะไร
ได้บ่นได้น้อยแล้วของก็แพงขึ้นค่ะ
อืม
ก็อยากให้เขาเพิ่มวงเงินขึ้น
คือมันได้ประโยชน์ทั้งแบบ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ผู้บริโภคแล้วก็ร้านค้าด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม
อย่างให้800นี่ก็มาได้แค่6วันเนาะวันละ300ใช้ได้5